แต่是怎样？
อย่าละ มันยาก
จ้าว่าเอาอะไรคลายเมา
เจ้ากอง
อันนี้พระหลวงพ่อนะครับ อันนี้ก็ฐานนี้นะครับสายกระถานี้
ถ้าผมพี่เยอะพี่ทำไม่ได้ที่ผมพี่น้อยพี่ทำได้
สะพานมอญยามเช้าครับ
เข้าไปปรับแสงไม่เป็นไร เอากลางเลยนะกลางกว้าง บุรียิ้มยิ้มไม่เป็นเหรอ ยิ้มนี้ดิ หนึ่ง
ซื้อดอกไม้ไหมคะกำละ10 บาทค่ะ ซื้อดอกไม้แม่คะกำละ10 บาท
เอาใครจะถือหัวมา
ถ่ายรูปคู่ได้นะคะแล้วแต่จะให้ค่าน้ำใจนิดๆหน่อยๆ
ผม
ค่ะก่อนที่จะเล่านะคะ ขอแนะนำชื่อก่อน
ครับผม
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงน้ำตาลค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงโฟกัสค่ะ
ที่สุดของสะพานไม้นะคะโฟกัสค่ะที่สุดของสะพานไม้นะคะ จะมีความยาวประมาณ 445 เมตรค่ะ เขาจะเริ่มสร้างเมื่อปีพศ 2528 ค่ะ สร้างเสร็จเมื่อปีพศ 2530 ค่ะ โดยใช้เวลาแค่ 2 ปีค่ะ มีคนมอญถึง 400 มาช่วยกันสร้างค่ะ สร้างเพื่อถวายหลวงพ่ออุตมะค่ะ หลวงพ่ออุตมะจะเป็นคนออกแบบหมดเลยค่ะ ก็มีใบแดงกับใบสักค่ะ ใบแดงจะมากกว่าใบสักค่ะ ใบสักจะน้อยกว่าใบแดงค่ะ ค่ะเมื่อก่อนนะคะเคยจำจนถึงปุ่มสะพานไม้นะคะ2 ครั้งค่ะ ปีแรกปี 38 ค่ะ ปีที่ 2 ปี 47 ค่ะ หมู่บ้านที่อยู่ตรงนี้หมดเลยค่ะ เขาจะแยกย้ายไปอยู่บ้านชั่วคราวค่ะ พอน้ำลดกลับมาซ่อมแซมกันอยู่ต่อได้ค่ะ ค่ะพี่เดินไปตรงกลางที่จะเจอหลังคาสีน้ำตาลฝั่งด้านนู้นนะคะ จะไม่ใช่รีสอร์ทค่ะ จะเป็นชุมชนของเทศบาลค่ะ ที่สามารถกางเต็นท์นอนฟรีได้ค่ะแต่ผู้ได้เป็นพบเต็นท์มาเองค่ะค่ะเมื่อก่อนนะคะคือมีสะพานเล็กชั้นล่างค่ะเขาเรียกสะพานบาทเดียวค่ะเหน็บข้าม1 บาทค่ะผู้ใหญ่ข้าม2 บาทค่ะ แต่ครั้นี้เขารื้อไปหมดแล้วค่ะเขาไปเก็บค่าซ่อมแซมสะพานไม้ค่ะ
ปะแป้งได้นะ
ที่เจอสะพานด้านนู้นไหมคะชื่อว่าสะพานแดงนะคะ มีความยาว 250 เมตรค่ะ ใช้ไปข้ามวัดศรีสุวรรณรามได้ค่ะ เป็นทางลัดของกะเหรี่ยงค่ะ ที่เจอสะพานด้านนู้นไหมคะตอนแรกชื่อว่าสะพานลูกบวบค่ะ ตอนแรกจะยาวไปถึงฝั่งไทยค่ะหลวงพ่ออุตตมะแห่งชาวมอญด้านใต้ค่ะเขาก็เลยสร้างสะพานนี้ขึ้นมาค่ะ ค่ะพี่เดินไปตรงกลางพี่จะเจอสะพานด้านนู้นนะคะ ชื่อว่าสะพานปูนค่ะ มีความยาว 250 เมตรค่ะ ใช้ไปข้ามวัดศรีสุวรรณใช้ไปให้รถขับไปขับมาได้ค่ะ
ครับผม
ฝั่งนี้ฝั่งมอญค่ะ ฝั่งนู้นฝั่งไทยค่ะ ฝั่งนู้นฝั่งกะเหรี่ยงค่ะ
กะเหรี่ยง
ฝั่งมอญทุกเช้าก็จะมีตักบาตรค่ะ
ตะวัน
ฝั่งไทยตะวันเสาร์ก็จะมีถนนคนเดินค่ะ ฝั่งกะเหรี่ยงวันพฤหัสก็จะมีตลาดน้ำวัดศรีค่ะค่ะเมื่อก่อนนะคะ
ตลาด
<chuckles>
ค่ะมีแม่น้ำสามสายค่ะ สายแรกซองกาเลียค่ะ ซองกาเลียอยู่ใต้สะพานนี้หมดเลยค่ะ
ครับผม
สายที่สองแม่น้ำบิ๊กคลี่ค่ะแม่น้ำบิ๊กคลี่หลังจะดีพิทยาฝั่งด้านนู้นค่ะสายสุดท้ายลาตีค่ะลาตีหลังค่ะฝั่งด้านนู้น
คลี่ ขี้ลึกคลี
ครับผม
ค่ะ สามสายมาจบกันที่หน้าโบสถ์นะคะแควน้อยขยายลงกันเป็นแม่น้ำแม่กลองค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นของแควน้อยค่ะค่ะจบแล้วค่ะขอบคุณค่ะพี่มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับผม
กาแฟ
บายครับ บ๊ายบาย ของงานแต่งครับ
Let us find ourselves.
อาทีมงานเจ้าภาพชูมือสูงสูง เอาแม่ครัวชูมือสูงสูง แอลมาแอลมา โอ้โห ไม่ธรรมดา
มาเจองานแต่งพอดีเลยครับ แต่งวันนี้ ขบวนขันหมาก เจ้าถิ่น กลับมาจากสะพานมอญครับ เตรียมกับข้าวไว้ให้ เป็นอะไรหนอ คุณป้าใจดีมากครับ บอกถ้าไม่อิ่มเดี๋ยวทำอาหารให้ เพื่อนร่วมห้องครับ
So that on the way you can check, no?
Yeah.
It's okay. Thank you very much.
Okay. Can we read the back?
Yeah. So you will come back tomorrow.
ครับ คุณป้า
So that your bed
บอกอยู่ต่อได้อีกหน่อยครับ
or
ปกติต้องออกตอน เที่ยง บอก
maybe the little,
ไม่เป็นไรครับ
this little, no? This one we take with us. Yes.
The only
Yeah.
you.
Yeah.